โอ้นี่คือประวัติย่อๆของอาวสูงเป็นตาซังในการจีบสาวอุ้ม
นะครับการจีบ
บ่ได้เว้าหยังมากมาย
บ่ได้จีบด้วยเงินนะครับจีบด้วยคำเว้านะครับ
นี่คือ
ความท้าทายเจ้าของไปเลยครับ
ใจล้วนๆ
ครับผม เพิ่นว่ากันบ่ใจเกินร้อยบ่ได้ขี่ทางง่ายได้บ่
แมนท่วมเอ้ยพอตามผู้สาวสาวอุ้มวางสั่นแล้ว
ถอดเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าไปหาตอนนั้นเลยครับ
แส ดงว่าเขาเปิดโอกาสแล้ว
แม่ครับผม
มือคือแน่นอนแต่ว่าลูกไผ่ข่อยแบบอุ้ย เอ้าเห็นหยังลูกสูง
เอาไกวน้องสกายสกายไข่ครับผม
เอาก็เลยกล่อมลูกนอน
กล่อมลูกนอนรับแล้วครับ
เอาใส่ อูนอน
รับแล้วครับผม
รับแล้วรับแล้ว
เอายากินเรียบร้อยแล้วพักผ่อนแล้วครับ
เอาบัดที่นี่พี่น้องแฟนคลับ
แฟนคลับ
FC ของอาวสูงเป็นตาซัง
แฟนคลับแฟนเพลง FC
แม่น
สงสัย
เพิ่นฝากมาถามเพิ่นสงสัย
เรื่องไหนเนาะว่า
เรื่องนี้เรื่องว่าอยากฮู้จักความเป็นความมา
ความเป็นไปเป็น
ความรักของอาวสูงเป็นตาซังกับน้องอุ้ม
มา โอ
ว่ามันเป็นไปจัง้ใดจีบกันจังใดซั่นเด้จังใดมาเป็นผัวเป็นเมียกันจังมีลูกมีเต้านำกัน
ว่าบ่ยากได้ละครับการจีบสาวครับผม
จื่อได้บ่ลูก
จื่อได้อยู่ครับ
เอาเว้าสู่พี่น้องฟังแหน่เป็นวิทยาทานเป็นแชร์ประสบการณ์
การจีบสาวเนี่ยบ่ยากเลยครับถามเขาเลยครับว่าโอ้
เฮ็ด
อันเต้นแล้วแล้วบ่เพิ่นเลยว่าเต้นแล้วแล้วเพิ่นไปอาบ
เอาจังเดี๋ยวจะได้ว่าเต้นแล้วแล้วบ่แสดงว่านางอุ
เพิ่นเป็นหางเครื่องครับ
้มเป็นแดนเซอร์
เป็นหางเครื่องคุณพ่อ
เป็นหางเครื่อง
หนูพันธ์วิจิตรศิลป์ครับ
โอ้เป็นหางเครื่องวงหนูพานวิเศษศิลป์
ครับผม
มื้อนั้นมื้อแรก
มือนั่นมือแรกออกงานมือแรกเลยครับ
ที่ ออกงานมื้อแรกที่จีบกันแม่นบ่
เปิดวงปั๊บเก็บของขึ้นรถออกงานมือแรกเลยครับผมถามเลยครับ
ถามมา
เพิ่นเล่นแล้วแล้วเพิ่นเต้นแล้วแล้ว เต้นออกจากคอนเสิร์ตเต้นแล้วแล้ว5 ทุ่มนะครับเนาะ เพิ่นเลยสิไปล้างหน้าล้างตา วันนี้เพิ่นเลยสิแขนอูนอนครับ ผมเลยว่าโอ้ยบ่มีครูรับครูนอนบ่ว่าบ่หนาวเนี่ยบ่เพิ่นว่าผมถามจังที่ แกเลยว่าบ่ใจก็จะอย่าเว้าไป ภายในตอนนั้นเลยครับผมถามแล้วครับผมไปหาเลยครับ
ไปหาอยู่ไส
อยู่ในอูเลยครับ เล่นตลกลงมาผมไปหาในอูเลยนะครับ ผมก็ไปนอนคุยกันปรึกษากันแล้วครับ
เข้าไปในอูเลย
เข้าไปในอูครับปรึกษาหัวใจกันเลยครับผม
เอ้ย
บัดที่นี่มันก็เลยเกิดเรื่องเกิดเล่าไป พระเยซูประกาศว่าคุณดอกแก้วใจดีเข้าหลังเวทีด่วนมันนะ บ่รู้ว่าลูกชายเพิ่นอยู่ในอูบัดนี้
น้ำหมาบ่เห็นเนาะ
เพราะว่าเพิ่นกันต่อพ่อกันยังประกาศหรือไม่ประกาศเพราะว่า อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละแต่บ่เห็นลูกนะครับ ผมเลยออกจากอูพอดีเลยถามว่าเอ้าประกาศหาผมเป็นหยังว่าน้ำหาบ่นะ แล้วว่าดอกแก้วไปอยู่ไหนอยู่น้ำผู้สาวครับผม น้ำสาวอุ้มนี่แหละดอกก็เลยได้ ปรึกษากันอูเลยนั่นละคือไอ้ว่านั่นละก็เลยได้น้องสีเฮยนั่นละ
เรียบร้อยโรงเรียนอ่าวสูง
แม่งครับก็เลยมือรุ่นมาเลยมาหาพ่อ
มี
พอ
อุ้ยนี่แหละเขาเรียกว่ารักแท้ในสายเปย์
ผมเลยว่าพอผมปรึกษานะครับไปแต่งเมียให้ผมแน่หรอก
ปรึกษาวะ เออ
เอาเมียผู้ใดล่ะสาวอุ้มครับหรอก
เออ
ก็เลยได้อยู่น้ำกันเท่าซุมื้อนี้แหละครับ
เท่าซุมื้อนี้เลยได้พยานรักออกมาสองคน
ครับผม สองคนครับ
คนแรกก็คือจอมยุทธศรีเหย
จอมยุทธศรีเหย
คนที่สองก็คือน้องสกาย
น้องสกาย
นอนในอูนี่
นอนในอู
บู๊ย
บัดที่นี่เพิ่นเต้นไปเต้นมาเพิ่นได้น้องแต่ละบัด
เออ
ได้น้อง2 เดือนพี่น้อง
หืม
ผมเลยยานมันรู้ลูก
เออ
ก็เลยเช่าเต้นครับไม่ให้ผมก็เลยรับภาระหาเงินเลี้ยงลูกบัดนี้
เออ
เมียก็เอาลูกอยู่บ้านครับผม้
โอ ยนี่คือความเป็นมา
ว่าเป็นมานะครับ
ระหว่างอาวสูงกับนางอุ้ม
แม่นครับ
บ่คือว่ามักกันนี่บ่ได้มีการชวนกันไปดูหนังฟังเพลง
บ่ได้ไปเบิ่งหนังฟังเพลงบ่ได้ไปเที่ยวไสครับ
โอ้จูงแขนกันไปท่ามกลางแสงจันทร์บอกรักกันก็บ่มี
บ่มีครับ
มื้อนั้นมื้อเดียว
มือเดียวอยู่ในอูเรียบร้อยเลยครับ
รักแท้
ครับ
ในสายอู
ตกลงกันเป็นกันแล้วครับเรียบร้อยได้อูแล้วครับมาบอกว่าไปสู่ขอนะครับ
โอ้ ปาดบ่ธรรมดาตัวลูกชายผมนี่แม่พี่น้องโอ้
บ่ได้จอบร้อยยากครับบ่ได้ปิดตำนานยาก
แน่นอนแน่นอน เอ
เอาคุยกันในอูกันเรียบร้อยเลยครับ
อ คือเหลียวเบิ่งตากัน
แม่งครับ
รู้ซึ้งเขาออกว่า
รู้ซึ่งถึงในใจเลยครับ
ประตูอิหยังก่อนหน้าต่างของหัวใจสายตาคือหน้าต่างของหัวใจ
แม่นครับผม
โอ้ยเบิ่งตาคือรู้เรื่องเลย
รู้เรื่องครับ
แม่นละว่าติแม่ของลูกกูว่าติ
ครับผมก็เข้าไปเนี่ยขึ้นไปในอูกันเรียบร้อยแล้วครับปรึกษาหัวใจกันเรียบร้อยเลย
เออ
บัดนี้รุ่นมากครับเรียกว่าแกเลยว่าที่อ้ายเป็นคืออยากกินตำส้มตำหยัง ผมเรียกว่าไปตรวจไปหาหมอตรวจบ่
เออ
บัดที่นี่แกเลยว่ามีแนวดินในท้อง
หืม โอ้
ผมเลยว่าได้คนน้อยคักๆได้น้องคักๆ
เออ
ก็เลย ให้ระงับเท่าเต้นเลยครับ
เออ
หยุดเต้นเลยครับหยุดเป็นหางเครื่องเลย
เออ
บัดที่นี่ก็ได้ต้องซีเหยออกมาพอดีครับ
เออ จำยุทธเสียให้ออกมา
ครับผม
ปัจจุบันนี้ก็ได้18 ปีเต็มแล้ว
ที่ 8 ปีเต็มแล้วครับ
โบ้ยแน่นอนแต่ว่าลูกไส้แม่โอ้ย
แต่เพิ่นก็บ่ถามค่าดอกเราบ่ลืมแล้วล่ะ
อย่าปากแห้งอย่าปากแห้งหาเพิ่นเห็นคลิปนี้เพิ่นสิถามขึ้น <laughs> พอวันมีเงิน
จาก40,000เหลือ3,500ก็ดีแล้วล่ะครับเพิ่นบ่ถามดอกเพราะว่าเพิ่นได้หลานแล้วดิ
เออได้หลานแล้วพุ่ม
เพิ่นได้หลานสืบนามสกุลแล้วนี่ดิ
โอ้ภูมิใจแล้วภูมิใจแล้ว
ผมเพิ่นบ่เอาแล้ว
โอ้เฮาก็หาให้เพิ่นใส่อยู่ตลอดอยู่เนาะลูกเนาะ
ก็ที่เว้าก็เว้าให้ฟังเด้อพี่น้องผมไปล่ำกับพระเยโจ
เออ เออ
อันพ่อบ่แล้วดอกกลับมาเฮาไปเอาใบเกิดอันน้องหลงรักเนาะแล้วดอกให้เจ้าตั้งชื่อให้คือเก่านั่นล่ะเพิ่นเลยไปร้อยเอาก้อนพี่น้อง
เออ อืม
เพิ่นเลยบ่บอก
เออ เออ
เพิ่นก็เลยภูมิใจแล้วนะ
เพิ่นอยากได้หลานชายหลาย
แม่นครับจากเงิน 40,000เพิ่นบ่เอาแล้ว
ก็เลยได้ขึ้นนามสกุลพานน้อยน้ำเพิ่น
แม่นครับผม
อืมคักเนี่ย
ไปก็เลยให้ยายเลี้ยงครับพูดไปบางนึงกันครับ
เออ เออ
คุณยายอินนะครับทองอินพาน้อยนะครับเพิ่นเลยเลี้ยงเอาเป็นลูกเพิ่นนะครับ
ครับ นี่ เอ อก็ดี
เพิ่นบ่มีผัวครับบ่มีลูกเลยเลี้ยงเอาหลานให้ลูกนะครับ
อืมเออก็ดีตัวนั้นลูกอุ้ยนี่ล่ะพี่น้องคือความเป็นมา ระหว่างความรักของอาวสูงเป็นตาซังกับนางอุ้ม นางสาววิภาดาพานน้อย ลูกไผ่พญโจนี่แหละพี่น้องเด้อหายสงสัยเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อหายสงสัยหรือว่า อันนี้คือข้อมูลนี่บ่ทันลงลึกเด้
บ่ครับผม
คร่าวๆคร่าวๆ
ข้าว
ถ้าผู้ใดสงสัยอยากลงลึก คักๆว่าความเป็นมามันเป็นจังไดแท้มาหาอาวสูงอยู่บ้านได้เลย
ขัน บ่เสีย นะครับ มาเลยครับพิสูจน์ได้ครับ ผมจากบ้านโคกทานะครับตำบลหนองตูมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ผม
อาวสูงเป็นคนจังหวัดใดบ้านเกิดเมืองนอน
บ้านเกิดบ้านนอนอยู่สกลนครครับอยู่ในตัวเมืองสกลนครเลยนะครับ
เป็นคนสกลนคร
ผม
จื่อชื่อบ้านเจ้าของได้บ่
ก็เจอบ่ได้ครับแต่ว่า <laughs> ไปย่ำได้หลานมารับมาตลอดครับ ผม
ชื่อบ้านคือ
บ้านโคกอกครับ
ชื่อบ้านบ้านกกอกแต่ว่าทางเข้าบ้านนี่จื่อบ่ได้แต่ว่าแต่เจ้าจื่อบ่ได้พ่อโจก็จื่อบ่ได้คือกันไปตอนนี้มันทันสมัยมัน
เจอบ่ได้นะครับ ไปตะกี้มันเป็นเลนเดียวนะครับ
เจริญเบิดแล้วแต่กี้เฮาไปมันเป็นเลนเดียวเนาะ
แม่งครับผม เลนเดียว
นั่นทั่วพี่น้อง
ตอนนี้เป็น4เลนแล้วครับ
มันเลยหลงทางเข้าบ้าน
หลงด้างครับ
นี่แหละวัน
แล้วก็จะเปลี่ยนแปลงเล่นคักเพราะเก่าเด็กพี่น้องมันไปเพราะเป็นเลยบัด
<laughs> ไปบ่เป็นเลย
ครับผม
เพราะว่าเอาสูงออกจากบ้านมากก็คือ มาอยู่นำพ่อโจนี่หลังจาก
ผมออกจากบ้านมาแต่สกลนครแต่พศ39นะครับผม
พูนน่ะ
39ครับ
พูนน่ะ
มาแต่อายุ20
มัน
ปีนะครับ
พูนน่ะ
แล้วตอนนี้45แล้ว
มาก็ มาอยู่นำพ่อโจเลย
ครับผม
ก็จนว่าได้เมียได้ลูกอยู่พี่
ได้เมียได้ลูกอยู่นี่ครับ
ยามเมื่อบ้านมันก็สัมพ่อมันจื้อทางเข้าบ้านบ่ได้เด้อ เอาพี่น้อง นี่คือประวัติย่อๆของอ่าวสูงเป็นตาซังในการจีบสาวอุ้ม
นะครับการจีบ
บ่ได้เว้าหยังมากมาย
บ่ได้จีบด้วยเงินนะครับจีบด้วยคำเว้านะครับ
นี่คือ
ความท้าทายเจ้าของไปเลยครับ
ใจล้วนๆ
ครับผม เพิ่นว่ากันบ่ใจเกินร้อยบ่ได้ขี่ทางง่ายได้บ่
แมนท่วม พอตามผู้สาวสาวอุ้มวางสั่นแล้ว
ถอดเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าไปหาตอนนั้นเลยครับ
แต่ ว่าเขาเปิดโอกาสแล้ว
แม่ครับผม
เบ้ ยคือแน่นอนแต่ว่าลูกไผ่ข่อยแบบ บ่ธรรมดาตัวนี้นะอ้าวนี่เด้อพี่น้องเด้อคือการยืนยัน นี่ครับผมผลผลิตออกมาได้ตั้งว่า2คนพี่น้อง ฝีมือของเอาสูงเป็นตาซัง
ผู้ยิ่งเนี่ยบ่แม่นนะครับเด้อหลานนะครับเด้อนะ
น้องชีตา
ครับผมหลานนะครับเลี้ยงใช้กันครับผม
น้องชีตาเป็นหลานเลี้ยงใส่กันอันนั้นคือลูกสาวของน้องเมีย
น้องเมียครับเลี้ยงใช้กันนั่นคือนะครับผมจะได้ลูกสาวก็ไม่ได้เราได้แต่ผู้ได้
เลี้ยงใส่กัน ตอนนี้เอ้าบ่ปิดอู่แล้วติ
พี่แล้วครับผม
ปิดแล้ว
พี่แล้ว
เกาก็เรียกเอากับน้องชีตาละกับซ้ำลูกนั่นละ น้องชีตากับซ้ำลูก อ่ะนี่พี่น้องคลิปนี้ใครขอสงสัยให้พี่น้องถามกันมาหลายทุกช่องทางเลยถามเขามาเว้าสู่ฟังแหน่เพิ่นไปพ้อกันจังใดเพิ่นไปจีบกันจังใดเพิ่นจังมักกันได้ลูกได้เต้านำกันว่าซั่นว่าก็ได้ฟังกันเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็น
อดีตหางเครื่องหนูพานวิเศษศิลป์นะครับ
แล้วก็ข้อมูลนี้ก็บ่ทันลงลึก
กับตลก ครับผมกับตลกหนูพานวิเศษศิลป์นะครับ
ข่าวพบรัก
ที่วงหมอลำหนูพา
ที่ หมอลำหนูผานวิเศษศิลป์และก็
เขาเปิดป้ายมือแรกออกงานมือแรกเสร็จเลยครับผม
<laughs> บอกกากโกเนี่ย
เร่งไว้แล้วครับเรดาร์เร่งไว้แล้ว
แล้วก็ พบรักที่หมอลำคณะหนูพานวิเศษศิลป์
นะครับ
เปิดใจคบกันใน อู <laughs> หรือว่าเป <laughs>
ปี
พ่ออันผู้พ่อนำหาว่าซั่นเอิ้นหาลูกชายขึ้นฉาก
58นะครับเดี๋ยวพบรักปี 58
โอ้ปี58เนาะ
ครับผม
แน่นอนชื่อได้คักได้เนี่ยเอาพี่น้องครับผมนี่คือ
ไม่ร้องไม่ร้องนอนนอนนอน
ความยืนยันของอาวสูงเป็นตาสั่งเนาะเอาจังคอยมาสัมผัสกับเพิ่นโตเป็นๆเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ใครขอสงสัยซ้ำนี้เอาคร่าวๆเนาะลูกเนาะ
ครับผม
เว้าไปหลายบ่ได้เดี๋ยวเมียมันสิให้ มันให้ฮอดปู่พุ่นได้ลูกไผ
เอาเมียผมให้ก็หมาไม่รู้ว่าไม่ครับ กัดบ่ปล่อยหมดแล้วครับ
ปู่มันก็บ่เว้นเด้ เอาลาพี่ลาน้องคลิปนี้คร
ครับผมสวัสดีครัับ
บผม